สวัสดีครับ อ่ากับอีกหนึ่งคลิป ติดตามน้ามานานเพิ่งได้รถมาวันนี้มาเลยครับ ผมบอกให้น้าแต่งให้หน่อยโอ้โหใส่ เดี๋ยวมีเจาะรายละเอียดให้ครับว่ามีอะไรบ้างใส่อะไรไปบ้าง ส่วนลำนี้ น้าว่าตัวไหนที่มันหล่อก็เลยน้าก็เลยเลือกเป็นตัวล้อห้ารูครับ ตัวนี้ล้อห้ารูล้ออ่า ไอ อี สามสิบอ่า ไอ อี สามสิบ ไอ อี สามสิบ ตัวนี้เป็นล้องานโปรแม็กครับตัวนี้ตัวสีเทียบแท้แล้วก็ นี่ส่วนในตัวนี้เป็นล้อเก้าครึ่งนะเก้าครึ่งส่วนในด้านหลังก็เป็นล้อสิบครึ่งเก้าครึ่งสิบครึ่งเป็นห้ารูแปลงอะแดปเตอร์ออกมานะครับแล้วก็โหลดใจเนี่ยบอกว่าอยากได้ทรงนะครับก็เลยทำไปหน้าสามหลังห้าเนาะหน้าสามนิ้วหลังห้านิ้วใส่โช้ค Profender สี่ต้นขับนิ่มๆแน่นอนฝากระโปรงม่อนซ่า เอฟ วัน ใส่ไปอีกหนึ่งบานโอ้โห หล่อๆนี่ ดูดีใหม่ไม่ใหม่อ่ะดูใหม่หรือไม่ใหม่อ่ะดอกไม้ไม่เหี่ยวเลยอ่ะเออ ใส่นี่ครับก็เป็นตัวครอบโลโก้ครอบโลโก้แบรนด์ไนท์นะครับ KM Racing นี่ครับไทเท แล้วก็กรอบป้ายทะเบียนอ่า มียันกรอบป้ายครับผมมาดูทั้งหลังกันนิดนึงดูทั้งหลังกันนิดนึง นี่เลย FC ไม่ FC ครับแบบขอเป็นแบบน้าครับนี่เลยครับก็ เป็นตัวสติ๊กเกอร์ลายเซ็นของน้องเองนะนี่เลยติดไปด้วยมา ด้านหลังก็มีอีกนะ นี่ด้านหลังด้านหลังก็ใส่ตัว ปิดท้ายฮะปิดท้ายคือเป็นแบรนด์ของน้าเลยสีขาวตรงรุ่นนะครับเข้ารูปเนียนแน่นอนแล้วก็นี่เลย iron bar ใช่ปะเขาเรียกเขาเรียกคำซีใช่ไหม
ครับผม คำหลบป้ายครับ
อ่าคำหลบป้ายคำหลบป้าย iron bar แล้วก็ท่อ ท่อ
ก็
ไปไปไปได้สีออกที่เดิม
ออกไปได้ครับ
อ่าไปได้ใช่ไหมคันนี้เป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดา
เกียร์ออโต้ครับผม
เกียร์ออโต้ด้วยเหรอ
ครับ
โอ้ยรถคันนี้แพงมากเลยครับเป็นล้านอ่านี่แล้วก็ภายในนะครับภายในก็ใส่อะไรนะ
<laughs> เดลิเฟ่
ใส่ดิฟฟี่ใส่แซดดี
ครับ
โอ้โหหล่อๆเลยอ่ะครับนี่เลยมีตังหน้ารถด้วยนะสงสัยฝันถุงนี่นี่นะฝันถุงเลยเนี่ยมีตังตั้งหลายพันตั้งหลายร้อยอ่ะเออมีตังหน้ารถด้วยอ่ะ ก็เป็นสเต็ปเฮงๆเลยรวยครับก็จบหน้าสามหลังห้าครับโคตรหล่อเลยบอกให้เลยนี่ครับ แล้วก็ส่วนยางหน้าน้าก็ใส่เป็นตัวสองห้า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 สิบแปดครับเป็นตัว เอ ดี ศูนย์แปดนะฮะ เอ ดี ศูนย์แปด ยางยุ่นนะฮะยางญี่ปุ่น อ่าเดี๋ยวมาคุยกับน้องหน่อยมาหาน้าหน่อย เออ เอาเอากล้องมาใกล้ๆหน่อย เดี๋ยวออกคลิปน้าหน่อยนี่น้าไม่เคยไม่ไม่ไม่เคยมีลูกค้ามาออกคลิปกับน้าเลยนะติดติดตามน้ามานานแล้ว
นานแล้วค่ะ
ใช่ไหม
รอรถมานานกว่าจะได้มา
ใช่ไหม
ค่ะ
ถูกใจไหม
ใจมากค่ะ
ถูกใจมากบ้านอยู่ที่ไหนเนี่ย
สมุทรปราการค่ะ
อ่าสมุทรปราการคือไม่ไกลถูกใจฮะก็เป็น step ที่แบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บจบเลยเนาะ
อ่า
ถูกใจถูกใจไม่มีคำว่าแพง
โอเค
อ่าโอเคครับวันนี้ขอบคุณมากครับจ้าสวัสดีครับ
เต็ม